เอา SanMinifarm สวัสดีครับ มาเปิดศักราชครับ 23 บ่ วันพฤหัสที่ 23 นะครับนะ 23 ได้แล้วนี่ 23 พฤศจิกายนครับนะ ปี 2566 ครับนะ ออกมาทางไร่ทุ่งแล้วครับนะ ออกมาทุ่งแล้วนะ เปิดศักราชออกมาก่อนครับนะ มันจะเป็นจั่งใดครับนี่ มื้อแรกครับ มื้อแรก อู้ เห็นขาวๆ อยู่ไกลครับ งัวไปแล้วครับนะ แต่ว่ามื้อวานนี่ไปเล่เขาไปครับนะ คอกพ่อพันธุ์ครับไปแล้ว มื้อนี้คุยกันว่าสิออกมาอยู่ พุ้นในถนนพุ้นครับ ไปเล่หรือว่าของนายหูครับ นายหูก็ว่าสิมามื้อนี้คือกันครับนะ แต่ควายนี่ไปแล้วครับนะ เมื่อวานนี่เขาเปิดศักราชกันแล้วครับนะ แต่ว่าสำหรับคอกSanMinifarmนี่เปิดศักราชตอนนี้ครับ วันนี้ละ สิอยู่บ่ เพิ่นบ่ได้มาโดนนะครับ ย้านเพิ่นพาไหลๆ ไป เอานี่ นายอึ่งเผาเฮา ไป ขาบอีกแล้ว ไป ย่างย่างย่าง ไปไปไป ไปเรื่อยเร็ว ไปไป มันจ่อไป ย่างเร็ว สิไปไกลอยู่ ไปไป ย่าง ไป มันวิดทางนี้ก่อน ทางนี้มันจ่อ หลบยาก รถยาก ล่า นะครับ นี่ ทางนี้ก็ อู้ พุ้นครับ รีสอร์ทใหม่ พุ้นครับนะ ของทางเท่าไหร่ แม่แต๋วครับ ลูกสาวเพิ่นครับนะ ทางใหม่ มาเขาสิเปิดรีสอร์ทเขา <laughs> โฆษณาล่วงหน้าเสย จักเขาสิเฮ็ดจั่งใดบ่ฮู้ครับนะ แต่ว่าก็เริ่มสิมีร้านอาหาร เริ่มมีร้านหยังมา ร้านกาแฟก็มีแล้วนะครับนะ เริ่มจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยครับนะ เป็นชุมชนใหญ่อยู่ของบ้านเตยนะครับ มีสามหมู่ครับ หมู่ 6 หมู่ 12 หมู่ 13 ครับนะ อันนี้เป็นพื้นที่ของหมู่ 6 ครับนะ ด้านนี้ อันด้านไปเลี้ยงถ้าพูดเป็นพื้นที่ของหมู่ 13 นะครับนะ ทางไปทางนู้นนะครับนะ น็อต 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 ไปไป อันนี้ทางครับนะ ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นของพ่อทินครับนะ พุ้น อ้ายสุพัฒน์ครับนะ เพิ่นก็มีงัวอยู่ เหลืออยู่สามครับนะ เพิ่นปล่อยหมดแล้ว เหลืออยู่สามครับ งัวแดงก็ได้มาสาม ปีนี้เพิ่นได้มาตัวหนึ่งนะ เป็นสามครับนะ เป็นควายก็กินอยู่ในลูกเขาครับนะ ส่วนSanMinifarmก็จะไปเรื่อยๆ ในถนนพุ้น เราจะไปไกลๆ ครับนะ เพราะมีลูกเขาอยู่ไกลทางโน้นพุ้นครับเนาะ ทางนาถ้าแม่สันนะ ถ้าพ่อโศก พ่อแม่วันพุ้นล่ะครับ ทางพุ้น ทางเคยไปปล่อยไปเลี้ยงพุ้นล่ะครับเนาะ ลูกเขาหลายนะครับ เพราะมันเป็นเขา กข นะ เกี่ยวแล้ว อึ่งเผาเขาก็จะเจ็บขาครับนะ ก็ย่างไกลเลยบ่นี่ แต่ว่าก็ต้องไปครับเนาะ นี่ครับ คือจั่งใดอีกแล้วเนี่ย ลั่นไป <laughs> มันเบิ่งบ่ออกเลยครับ สำหรับอึ่งเผานี่ครับนะ เพิ่นสไตล์ให้ทุกปีก็จริง แต่ว่ามักให้ลูกกินนมจนคลอดครับเนาะ ไปครับ กินในทางไป ถ้ามันเป็นช่วงยากๆ SanMinifarm ก็อาจจะได้หยุดถ่ายครับ แล้วก็ไล่ครับนะ แต่ว่าถ้าเป็นจั่งซี้ย่างไปเรื่อยก็พอถ่ายได้อยู่ครับนะ ถ่ายได้หมู่ไปนะ นี่ครับ ทางหินนี่ก็จะเจ็บขาหน่อยครับนะ ต้องใส่อีกโดนครับ น้ำยังมีหลายอยู่ครับเนาะ ของนาเฒ่าพ่อเต๋าครับ น้ำยังมีหลายอยู่ ก็รอกันจนว่าครับ กว่าจะได้ปล่อยนี่รอกันจนว่า นี่ก็ถือว่าเขาเกี่ยวโซนนี้เกือบหมดแล้วครับเนาะ พุ้นยังเหลืออยู่ตัวนั้น นั่นก็เหลืออยู่ ทางฝั่งขวาล่ะ ฝั่งขวาหมดไปหลายครับ ยังเหลืออยู่นี่ครับ เลาะบ้าน เจ็บขาครับ ไป เรื่องท้อง ถึงท้องบ่ใหญ่ครับปีนี้ ปีที่แล้วท้องใหญ่ ตัวผู้ตัวนี้นะครับ ท้องใหญ่อยู่ ปีนี้บ่ใหญ่ ไป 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 เฮ้ย แนมเห็นหมู่พุ้น หมู่น้อยเพิ่นได้ปีแล้วตัวนั้น น่าจะรุ่นปีครับ โอ้ย พ่อศักดิ์ บ่ปล่อยวะ ฮะ
ไปแล้วบ่ ไปแล้ว
ไปแล้ว เขาพาไปเด้ ไป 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 พุ้น ขาวๆ พุ้น ลงละพุ้น ขาวๆ พุ้น ลงปู๊ดไกลๆ ครับพุ้น อ่ะ ย่างเร็ว ย่าง ย่าง มันต้องไปเอิ้นหมู่แล้วนั่น งัวกัดเพิ่นครับ ไป ไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ย บ่ต้องไป เฮาบ่ถ่ายละ มาถ่ายทางนี้ก่อน งัวไปทางพุ้น ทางนี้สิแวะอีก ทางเลย ทางเลย เอ้ย มันเขียวๆ ครับนี่ พายุเพิ่นลัดไปอยู่ มันเขียวๆ ของเฒ่าเมษาบ่ เมษากับของแม่นาค แม่นาค เมษา แถวนี้แหละครับนะ ก็ของพ่อสากันครับนะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า ต้องไล่ไปเลยครับ อย่าให้แวะครับ เราจะยามครับนะ มาทางนี้ทำให้ความไล่เลยครับ มันแวะแล้วมันลงนี่ไป เอ้า เอ้า นั่นครับ มันสิยากจังซี่แหละครับ ถ้าลงนี่ลุยน้ำอะครับ โอ้ย ทางลงอยู่ไกลๆ ครับนะ สิไล่ลัดไปเลยก็ไปยากครับนะ อาจจะบ่ได้ไปถึงโน่นก็ได้ครับมื้อนี้ เพราะว่าพบผันลงพุ้นแล้ว ไปโน่นก็ใช้ระยะเวลาโดนอยู่ครับนะ มันสายนำเนาะ มายามมื้อแรกก็อยากให้อยู่นำหมู่ครับ ไปอยู่แต่เจ้าของเพิ่นย่างซั่นเด้ครับ ทุ่งครับนะ ที่ไร่ทุ่งเราครับนะ ปีนี้ เอ้ย บรรยากาศ ย่างยกกล้องให้เบิ่ง ควายก็มาล่ามไว้ครับเนี่ย ควายนี่น้อยๆ นี่ควายผู้ใดเนาะ พ่อการหรือเปล่า บ่แน่อาจจะเป็นพ่อการครับนะ ควายพ่อการ ซึ่งถามไปถามมาก็ได้มาจากแม่หยังอีกบาดนี้ลืม แม่โขงครับ ควายนี่ชื่อแม่โขงแม่เพิ่นครับ เอ้ย ทาง ทาง ของแม่ปิงครับนะ ควายแม่ปิงว่าซั่น ซื้อมาจากแม่ปิงว่าซั่น น่าจะแม่นนะครับนะ แต่แม่ม่วนก็น่าจะหลายกว่านี้ครับนะ แต่เป็นพ่อการอาจจะแม่นครับนะ นี่ก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าโดยประมาณ เฮ้ย ทาง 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 เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย ทาง เฮ้ย เฮ้ย อันตีละ เอ้า เฮ้ย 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 ให้กินในยักษ์ค่ำครับ กินไปเรื่อยๆ เอา บ่อยากให้กินไปเรื่อยๆ นะ อยากไล่ไปสาวเดียวเลยครับ เพราะว่าถ้าเพิ่นได้ยามแว่นั่น แว่ครับนะ เห็นบ่ ลงไปนานๆ บ่แม่นหยังได้ เจ้าของสิได้เปียกลุยน้ำซะนี่ครับ ไป ไป ฮะ นี่ครับ ลุยน้ำลงไปลัดซะนี่ ไปนี่คันนานี่ ไปยาวครับนะ คันแท้คันนานี่ ให้เพิ่นลงนี่ นี่ก็ต้องไปลัดออกครับ ไป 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 ทางซะก่อน ทางซะก่อน นาน นาน ลงก็ได้นั่น ลงก็ได้นั่น ตอนแรกๆ นี่ ลงนี่ขึ้นบ่ได้นะครับ ซุมื้อนี้เพิ่น นั่น ขึ้น นั่น ขึ้นยากแน่อยู่จักหน่อยครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ปูนมัน หูมันหยัง เล็บมันจิกได้ครับ แล้วก็พื้นก็ตื้นเขินขึ้นนำ เฮ็ดให้ เฮ้ย เฮ้ย ยังขึ้นได้อยู่เนาะ หญ้าก็แห้งไปแน่ครับนี่ ช่วงนี้ก็ไต่คันนาอย่างเดียวแล้วครับนี่ ปัญหาคือต้องมีลุยน้ำอยู่ครับเนาะ ลุยน้ำลัดแน่ล่ะ ไป <laughs> เห็บเนี่ย เบิ่ง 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 เห็บคือหลาย เอา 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 พอ เก็บเห็บเสือครับ จะเข็นหุงเมนู ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย ทาง อันที่ล่ะ มันเป็นจังซี่ครับ ไล่ออกมาจากทางอะไรเงี้ย เฮ้ย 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 เอาไปดู เอาไปเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย
แหม มาพอยูทูบเบอร์อีกแล้ว
โอ้ย ปล่อยได้แล้ว ปล่อยได้แล้ว ใส่กลาง ใส่กลาง พยาบาลฉลอมครับนะ ไป แม่เหลียวครับ แต่ก่อนเพิ่นก็มีงัวฝูงครับนะ แม่เหลียว บ้านเพิ่นกะ ไป เฮ้ย เฮ้ย หลังๆ เพิ่นเปลี่ยนสายพันธุ์ครับ เลี้ยงเป็นงัว เลี้ยงสายพันธุ์เป็นแบบงัวใหญ่ขึ้นมาแน่ครับ บ่แม่นงัวไทบ้าน งัวพื้นบ้าน เพิ่นเลี้ยงเป็นงัวเลือดสูงขึ้นมา เฮ้ย ถือฮอดไสละเฮา ให้เบิ่งนะ โอ้ ไปไสมาไสบ่แนมเห็นฮุ่งเลย หน้าจอมืดครับนะ นั่นๆ ลงไปจังใดบาด ขึ้นมา ขึ้นมา ไป ไป พุ้นแม่หมู่ พุ้นแม่ ขาวๆ พุ้นแม่ ไป ยัง ข้างล่างบ่อยากให้ลงครับ มีเศษแก้วเศษหยังครับนะ สำหรับงัวก็บ่อยากให้ลงครับ เฮ้ย อันตรายเนี่ยอยู่ครับนะ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็ลงอยู่นั่นละ แต่ว่าบ่จำเป็นก็บ่อยากให้ลงนะครับ ขึ้นมา เศษแก้วเศษน้ำเศษหยังครับ อยู่ในนั้น เหยียบเจ็บขาเจ็บแข้งไปซะนะครับนะ รถเกี่ยวก็ยังมีอยู่ฝั่งหนองโนพุ้นครับนะ ยังมีเกี่ยวอยู่เรื่อยๆ นะครับนะ ไป ไป ขึ้นมา เห็นบ่นั่น มายามขึ้นคือกัน ขึ้นก็อาจสิบาดเจ็บได้คือกัน บางเทื่อครับ บางเทื่อบางทีขึ้นผิดจังหวะจังซี้นะ ไป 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 มีแต่ขี้ฝุ่น ไปดู ยัง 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 เฮ้ย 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 เอาดู เฮ้ย เฮ้ย ทาง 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 เฮ้ย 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 อัน เอ้ย เอ้ย ไปอยู่นั่น ไปนั่น บ่มีปองออกอีก ยากอีก ไป โอ้ ทางแวแต่ละบ่อนนี่วุ่นลุ่นครับนี่ ยาวไปไกลครับ แผวเขายังอยู่ครับนั่น เอา เขาพะลานยังอยู่อยู่ เขายังมีอยู่ครับนะ ไปละพู้น ขาวๆ อยู่ผู้ใด ขาวๆ นั่นของพ่อพันธุ์ แล้วเพิ่นก็เป็นของพ่อเตี้ยนายหูอีกครับนะ สงสัยเบิ่งแล้วว่าน่าจะได้ไปโน่นหรอกครับ เพราะว่าสันมีทีมอยู่ลงอยู่นี่ มันไปโน่นก็สิลำบากอยู่ครับนะ ย่านเพิ่นบ่อยู่นำหนึ่ง เพิ่นมามื้อแรกนำ มันก็ไล่ยากตรงเขาพุ้นล่ะครับ มีเขาทำเมติกครับนะ เขาทำเมติกอยู่ฮอม มีน้ำครับ ถ้าท่านได้เกี่ยวเขาน้ำแซ่หลาย รถเกี่ยวก็น่าจะรอบสุดท้ายพุ้นล่ะครับ ถึงจะมาเกี่ยว เพราะว่ามันมีน้ำหลาย เพิ่นบ่ค่อยนี่ครับนะ ไปหาเกี่ยวมันเขายืนเขาแห้งซะก่อนครับนะ เก็บตกพุ้นละเพิ่นว่า เอ้า ยาวเยินอยู่ดอก ไกลอยู่ดอกครับนะ โอ้ ไปไส ไปไส บ่เลี้ยงบ่งัวนะ ผู้บ่าวผู้สาวอีกแล้ว ผู้บ่าวผู้สาวเลี้ยงงัว งัวไปคอกครับ เอ้า คลิปนี้พอๆ กันส่ำนี้ครับ ทุ่งกว้างเขาเปิดศักราชเรียบร้อยนะครับนะ มา สายเนี่ยจักหน่อยครับ ไม่ได้ฟังฟ้าวๆ ครับนะ อันนี้ก็สิเลี้ยงไปเรื่อยๆ ซะก่อนครับนะ สิลัดงัวอยู่ เขาก็ยังมีอยู่ เขาเพิ่นบ่ได้เก็บก็มีนะ ก็สิเลี้ยงจังซี่ไปก่อนในถนน แล้วก็ไปแวะพุ้นละ ไกลๆ จังสิบอกกัน ให้เป้เพิ่นมาเลี้ยงพุ้นละ ของพ่อพันธุ์พุ้นละ อยู่พุ้นทางแก่เลี้ยวไปทางทุ่งทำเลพุ้นละครับนะ คลิปนี้พอๆ ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ